สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ VMCCLAIN Channel วันนี้เราจะมารีวิวโมเดลวันพีซกันเช่นเคยนะครับผมวันนี้พบกับ Monkey D. Luffy ครับผมงานจากค่าย BANPRESTO ครับผมลูฟี่ตัวนี้จะอยู่ในงาน CRANEKING นะงานคีบของฝั่งญี่ปุ่นเขาลูฟี่ตัวนี้จะอยู่ในลายของ One Piece Magazine Figure ครับผมส่วนช่วงประวัติตัวละครเนี่ยถ้าใครรู้จักตัวละครตัวนี้อยู่แล้วก็สามารถกดข้ามได้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วเนาะ <laughs> เพราะว่าก็เป็นพระเอกของเรื่องด้วยนะครับผมนั่นก็คือมังกี้ดีลูฟี่จะมีฉายาว่าหมวกฟางลูฟี่ครับผมค่าหัวปัจจุบันอยู่ที่ 1,500 ล้านเบลีเป็นกัปตันกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางครับผมและตอนนี้ก็ยังเป็นหนึ่งในพันธมิตรของนินจาโจรสลัดเผ่ามิงด้วยส่วนครอบครัวเนี่ยจะมีปู่ชื่อมังกี้ดีกาพ่อคือมังกี้ดีดากอนแล้วก็พี่ชายร่วมสาบานอีก2คนนั่นก็คือเอสและซาโบคุงครับผมลูฟี่เป็นผู้ใช้พลังจากผลไม้ปีศาจผลโกมุโกมุหรือว่าผลยางยืดนั่นเองครับผมส่วนปัจจุบันเนี่ยตัวลูฟี่เนี่ยก็ปะทะกับพวกไคโดแล้วก็บิ๊กมัมอยู่ที่เกาะโอนิงาชิมะครับผมก็เป็นอะไรที่โอ้โหดุเด็ดเผ็ดมันมากตั้งแต่ขึ้นตอน 1,000 ขึ้นมาเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหมันหยดกันทุกตอนเลยนะครับผมและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยตัวลูฟี่เองเนี่ยก็ไม่ได้ปะทะ1-1กับตัวไคโดนะเพราะว่าฝั่งไคโดเนี่ยก็มีบิ๊กมัมอยู่ด้วยส่วนฝั่งลูฟี่เองเนี่ยก็มีโซโลทาราโอคิดคิลเลอร์ครับผมซึ่งภาคนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นภาคที่โซโลปล่อยของได้เท่มากๆเลย <laughs> นะครับผมรู้สึกผมความรู้สึกผมนี่โซโลนี่โอ้แต่ละฉากที่โผล่ออกมาเนี่ยมันช่างคนละอย่างกับที่ซันจิปรากฏตัวออกมาเลย <laughs> ซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมเองเนี่ยก็เอ้ยแอบเฝ้ารอเพราะผมตัวผมเองเนี่ยผมก็อยากรู้ว่าโซโลเนี่ยเก่งถึงระดับไหนแล้วและยิ่งได้ ดาบเล่มใหม่มาด้วยโอ้โหเป็นอะไรที่ผมใจจดใจจ่อแล้วซึ่งก็ไม่ค่อยผิดหวังสักเท่าไหร่นะครับผมกลับมาเข้าเรื่องก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวจะยืดยาวมากกว่านี้นะครับผมมาเรามาดู artwork ของตัวกล่องก่อนดีกว่าครับสำหรับ artwork ของตัวกล่องครับผมด้านหน้ากล่องเนี่ยก็จะมีตัวลูฟี่แบบเกือบเต็มตัวนะครับผมที่เป็นตัวโมเดลนะอยู่ด้านหน้ากล่องเลยและทางด้านขวาบนครับผมจะเป็นตาสัญลักษณ์ของตัว BANPRESTO ทางด้านซ้ายบนจะเป็นตาสัญลักษณ์ของงาน CRANEKING ครับผมงานคีของฝั่งญี่ปุ่นเขาส่วนทางด้านซ้ายล่างเนี่ยก็จะบ่งบอกเป็นงานของ One Piece Magazine Figure ครับผมก็จะเป็น artwork ของตัวด้านหน้ากล่องนะดูสวยงามดีครับผมด้านข้างครับสำหรับ artwork ทางด้านข้างฝั่งนี้เนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากเนาะเพราะว่าตัวด้านข้างเนี่ยจะเป็นเหมือนกับต่อกันกับทางด้านหน้านะครับผมจะเป็นประมาณนี้แล้วก็จะมีแนวขวางนะครับผมสกรีนบ่งบอกเป็นงานของ One Piece Magazine Figure อยู่ด้วยแล้วก็ตัวด้านล่างทางด้านแนวตรงเนี่ยครับผม <laughs> ด้านข้างทางด้านแนวตรงประมาณนี้เนาะก็จะมีตัวโมเดลของลูฟี่เนี่ยแบบเต็มตัวตัวเล็กๆอยู่ทางด้านล่างพร้อมกับตัวตราสัญลักษณ์ของงานวันพีซครับผมด้านข้างอีกข้างนึงครับด้านข้างทางฝั่งนี้เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากนะเพราะว่าก็จะเป็นตัวลูฟี่เนี่ยแบบเต็มตัวพร้อมกับธงนะครับผมที่มาคู่กับตัวลูฟี่ในงานนี้เนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมด้านบนครับสำหรับ artwork ของด้านบนเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็จะมีสกรีนบ่งบอกว่าเป็นงานของ One Piece Magazine Figure แล้วก็จะมีสแตมป์แมวอยู่ทางด้านขวาล่างประมาณนี้ครับด้านหลังครับผมสำหรับ artwork ของทางด้านหลังเนี่ยก็ต่อกันเลยครับ <laughs> จะอารมณ์เหมือนกับต่ออย่างเงี้ยมาเพื่อให้เห็นตัวธงนะครับผมแต่มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะและด้านล่างเนี่ยก็จะบ่งบอกว่าเป็นตัวเนี้ยออกมา2สีสีปกตินะครับผมที่เป็นลงสีมาเป็นปกติแล้วก็อีกสีหนึ่งสีพิเศษที่เป็นสีขาวดำครับผมตัวนี้จะออกมา2งานนะด้านล่างครับผมสำหรับ artwork ของทางด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นผู้คำเตือนต่างๆตามแบบฉบับของตัว BANPRESTO ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับ artwork ของตัวกล่องเมื่อแกะกล่องออกมาครับผมสิ่งหลักๆที่เราจะได้นะครับผมก็จะมีตัวฐานหนึ่งคือตัวฐานจะเป็นฐานตัวทรงน้ำแข็งสีน้ำเงินในรูปแบบประมาณนี้แล้วก็ตัวฐานอีก1อันนะครับผมนั่นก็คือฐานที่เอาไว้ค้ำตัวเสาตัวธงนะครับผมไม่ใช่ตัวเสานะครับผมใน part ของตัวโมเดลจะแยกเป็นท่อนล่างและท่อนบนนะครับท่อนบนของตัวลูฟี่จะได้มารูปทรงในรูปแบบนี้แล้วก็ตัวท่อนล่างนะครับผมจะแบ่งเป็นท่อนล่างกับท่อนบนจะได้มารูปแบบประมาณนี้นะครับผมและก็อีกชิ้นหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือตัวธงนั่นเองครับผมก็จะมาในรูปทรงที่ค่อนข้างที่จะดูดีและสวยงามและก็ยังเป็นชิ้นที่สำคัญมากๆอีกด้วยนะครับผมก็จะได้มาประมาณนี้นะสำหรับเมื่อแกะกล่องออกมาครับสำหรับตัวโมเดลครับผมขอบอกก่อนนิดนึงนะ <laughs> ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเก่าพอสมควรนะครับผมซึ่ง น่าจะอยู่ประมาณ 2-3 ปีหรือว่าอาจจะนานกว่านั้นผมเองก็จำไม่ค่อยได้แล้วก็ถือว่าเป็นงานเก่างานนึงแต่ก็คงไม่ได้เก่ามากแบบ 5 6 7 ปีอะไรประมาณนั้นเนาะตัวนี้เนี่ยครับผมมีหลายจุดที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับผมรายละเอียด detail ค่อนข้าง work เลยกับอีกส่วนหนึ่งในความคิดผมที่ผมก็ยังมองว่าเฮ้ยจุดนี้มันน่าเสียดายนะครับผมก็มีเช่นเดียวกันเนาะมาเราไปเริ่มต้นจากตัวใบหน้าก่อนดีกว่านะครับผมสำหรับตัวใบหน้าครับผมทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะโอเคไม่ว่าจะเป็น detail ส่วนต่างๆหรือว่างานลงสีนะครับผมค่อนข้างที่จะเหมือนในมังงะและก็เหมือนในอนิเมะพอสมควรตัวใบหน้าของตัวลูฟี่เนี่ยไม่ค่อยเพี้ยนสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็แอบมีงานลงสีที่ตัวฟันเนี่ยค่อนข้างที่จะเละเทะไปสักนิดนึงครับผมก็จะมีงานถ้าเราซูมเข้าไปดูดีๆเนี่ยงานลงสีที่ตัวฟันของตัวลูฟี่เนี่ยก็แอบมีให้เห็นว่าเฮ้ยมัน <laughs> ลงสีมาเละดีเนาะ <laughs> นะครับผมแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นสีขาวแล้วก็ตรงฟันตรงปากมันก็เลยทำให้ดูกลืนนะครับผมส่วน detail ส่วนต่างๆที่เขาพยายามให้มาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างครบไม่ว่าจะเป็นงานลงสีงานลงเส้นรายละเอียดตัวแววตาแล้วก็บาดแผลตัวใต้ตาของตัวลูฟี่ก็ให้มาอย่างครบครับผมตัวทรงผมเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดี detail ของตัวทรงผมเนี่ยก็ถือว่าชัดพอสมควรครับผมทำออกมาได้โอเคดูสวยงามดีแล้วก็ดู work ครับผมหน้าของตัวลูฟี่เนี่ยไม่ค่อยเพี้ยนในทุกๆมุมด้วยนะก็ถือว่าผ่านครับผมสำหรับผมเนี่ยผมว่าโอเคในจุดๆนี้พอสมควรเลื่อนขึ้นมาด้านบนนิดนึงนั่นก็คือตัวหมวกเนี่ยซึ่งมันเป็นจุดที่ผมค่อนข้างที่จะเสียดายเพราะว่าหนึ่งเลยคือ detail ที่เขาใส่มาเนี่ยครับผมค่อนข้างที่จะ เละเทะเป็นสักนิดนึงสำหรับในมุมมองผมนะ อย่างที่เห็นครับผมงานลงสีแล้วก็ detail ที่ตัวด้านในของตัวหมวกเนี่ยค่อนข้างที่จะหยาบไปดูด้านหลังกันนิดนึงครับผม ด้านหลังของตัวหมวก detail ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งถ้ามองผ่านๆเนี่ยผมว่ามันก็ดูโอเค แต่ถ้ามองแบบว่าเจาะลึกมองกันแบบว่ายืนจ้องกันนานๆเนี่ยเราจะเห็นว่างาน detail งานลงสีพวกนี้ครับผมมันจะดูค่อนข้างที่จะเหมือนกับเป็นงานเผาสักนิดนึง <laughs> แต่ว่าส่วนใหญ่เขาเก็บมาให้ครบครับผมไม่ว่าจะเป็นรอยบาดแผลที่นามิเย็บให้ทั้ง 3 ขีดนะครับผมก็ถือว่าจัดการให้มาครบ แต่ก็แม่มันขัดใจผมอะหมวกฟางของลูฟี่มันควรที่จะดูเด่นกว่านี้ <laughs> นะครับผมไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้วมาดูมือฝั่งนี้กันก่อนดีกว่าเนาะสำหรับมือลูฟี่เนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีแล้วก็สวยงามเพราะผมไม่ค่อยได้ผิดสรีระของตัวมนุษย์สักเท่าไหร่ไม่ได้ดูยาวไปไม่ได้ดูใหญ่ไป แล้วก็มีงานไล่สีมาให้ด้วยเล็กน้อยนะครับผมสำหรับตัวมือของลูฟี่ดูดีและสวยงามครับผมด้านหน้าครับงานด้านหน้าของตัวลูฟี่ก็ถือว่าทำออกมาได้อย่างโอเคนะ <laughs> พวกงานมัดกล้ามตรงไหล่ตรงลำตัวถือว่าทำออกมาดูดีและโอเคครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบมากเลยก็คือคอของลูฟี่ไม่ยาวจนเกินไปพอดีพอดีและสวยงามครับผมบาดแผลของตัวลูฟี่เนี่ยก็ไม่ได้มาไม่ได้ทำมาแบบสกรีนแต่ว่าเขาลง detail มาให้ด้วยนะครับผมซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ผมก็ชอบนะแต่ว่างานลงสีของตัวบาดแผลเนี่ยครับผมก็ใส่มาเป็นสีเนื้อธรรมดาไม่ค่อยได้มี detail ลูกเล่นอะไรมากมายสักเท่าไหร่เนาะแต่องค์โดยรวมแล้วถือว่าทำออกมาได้ดีครับผมตัวมัดกล้ามของตัวลูฟี่เอยไม่ว่าจะมองทางซ้ายหรือมองทางขวามีแอบมีให้เห็นตัวซี่โครงของตัวลูฟี่มาให้ด้วยเล็กน้อยนะครับผมเป็นงานปั้นที่ดูดีแล้วก็ถือว่าจัดว่าโอเคครับผมงานของตัวชุดตัวเสื้อของตัวลูฟี่เนี่ยก็ถือว่าครบถ้วนดีนะแล้วก็ผมถูกจริตกับงานลงสีงานนี้พอสมควรเลยนะครับผมว่าเขาเองเนี่ยมีแอบตัดสีตัดเส้นมาให้ด้วยเล็กน้อยแล้วก็งานรายละเอียดตัวกระดุมส่วนต่างๆเนี่ยก็ถือว่าให้มาอย่างครบถ้วนแล้วก็ลงสีเนี่ยครับผมไม่ค่อยเลอะเทอะสักเท่าไหร่เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ตรงสีตัวดุมเนี่ยครับผมเต็มเม็ดเต็มหน่วยดีไม่ค่อยเลอะเทอะผมมองว่าตรงนี้เนี่ยเขาใส่ใจรายละเอียดดีนะครับผมส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นทรงปิวๆนะครับผมสำหรับตัวเสื้อของตัวลูฟี่ก็จะมี detail ของพวกรอยยับตัวชายเสื้อที่เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรสยายปลิวไปตามลมนะครับผมแล้วก็มี detail ที่ลงสีลูกเล่นของสีขาวดำสีเงามาให้ด้วยเล็กน้อยนะครับผมดูดีและสวยงามดีครับผมสำหรับตัวเสื้อของตัวลูฟี่ซึ่งเสื้ออีกฝั่งหนึ่งของตัวลูฟี่นะครับผม เขาก็จะให้ตัวที่เป็นสำหรับเขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> ที่ใส่กระดุมอะนะครับผมให้มาด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะครบและใส่ใจในรายละเอียดเนี่ยพอสมควรเลยส่วนตัวแขนเสื้อทั้งสองข้างเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีครับผมดีจริงๆนะเพราะว่าแหมผมชอบการลงสีที่เขาเล่นแสงเล่นเงาอ่ะ <laughs> ในหลายๆจุดเนี่ยครับผมตัวนี้หนึ่งเลยเนี่ยผมมองว่าชุดของลูฟี่เนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วเนาะรายละเอียดของตัวลูฟี่เนี่ยถ้าเป็นชุดธรรมดาของเขาเองเนี่ยรายละเอียด detail ของเขาค่อนข้างที่จะน้อยเพราะงั้นการใส่ลูกเล่น detail พวกนี้เข้ามาในงานแต่ละงานของตัวลูฟี่นะครับผมเลยมองว่ามันเป็นส่วนที่ทำให้ตัวลูฟี่เนี่ยมันดูน่าเก็บขึ้นเนาะ <laughs> นะครับผมก็จะเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับจะเป็นประมาณนี้ด้านล่างครับผมเลื่อนลงไปด้านล่างนิดนึงตรงผ้าโพกเอวผ้าโพกเอวก็ธรรมดาครับผมลงสีตัวสีส้มมาให้ซึ่งไม่ค่อยมีอะไร detail ก็จะเป็นพวกรอยยับแล้วก็รอยการทับกันสักมากกว่านะครับผมไม่ค่อยเห็นสีเลอะสีเปอะสักเท่าไหร่แล้วก็ตัวชายของตัวผ้าพันเอวเนี่ยก็ยาวจนมาถึงเกือบด้านล่างเลยนะครับผมงานรายละเอียดตรงนี้เนี่ยก็สีธรรมดาครับผมไม่ค่อยมีลูกเล่นพวกแสงเงาเข้ามาสักเท่าไหร่แต่ก็โอเคครับผมปล่อยผ่านไปได้นะ <laughs> สำหรับรายละเอียดของตัวกางเกงครับผมทำออกมาได้ค่อนข้างดีดีพอสมควรเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกงานลงสีรายละเอียดของตัวรอยยับของตัวกางเกงแล้วก็สิ่งที่ผมชอบอีกจุดหนึ่งนั่นก็คือตัวซิปครับผม <laughs> เขาพยายามใส่ detail ของตรงนี้มาให้ด้วยนะไม่ว่าตรงซิปของตัวกางเกงแล้วก็ ตัวตะเข็บของตัวกระเป๋าข้างนะครับผมตะเข็บของตัวข้างของตัวกางเกงเขาใส่มาให้อย่างครบถ้วนพอสมควรเลยนะซึ่งผมก็มองว่า detail ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใส่ใจในรายละเอียดพอสมควรเลยนะครับผมเขาเก็บตะเข็บมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมด้านในเขาเก็บมาให้ด้วยกระเป๋าหลังนะครับผมให้มาอย่างครบถ้วนเป็นอะไรที่ผมว่าแม่รายละเอียดตรงนี้เนี่ยทำมาได้อย่างดูดีและสวยงามมากครับผมติดนิดนึงนั่นก็คือตรงชายกางเกงนะครับผม detail ของตรงชายกางเกงเนี่ยมันดู <laughs> งานลงสีมันดูเป็นงานที่รีบๆไปสักนิดหนึ่งเนาะสำหรับงานชายกางเกงนะครับผมน่าเสียดายครับเพราะว่าผมคิดว่างานชายกางเกงที่เป็นงานสีขาวกับงาน ตัวสีน้ำเงินของตัวกางเกงเนี่ยมันน่าจะแยกกันได้มากกว่านี้นะครับผมมันเหมือนกับว่าปั้นออกมาเป็นสีขาวแล้วก็ลงสีแค่สเปรย์ฉีดให้มันมาถึงแค่ตรงจุดเนี้ยพอซึ่งผมมองเป็นอย่างนั้นไงแต่ความจริงแล้ว <laughs> มันไม่ได้ผ่านการผลิตมาอย่างนั้นมานะความรู้สึกของผมอะมันให้ความรู้สึกอย่างนี้ของผมมานะครับผมซึ่งผมมองว่าเฮ้ยมันดูมันเหมือนเนี้ยงานเผางานลวกอะ <laughs> นะครับผมแต่ก็ถามแต่จะถามว่ามันดูดีไหมมันก็ดูดีแบบแปลกๆของมันนะ <laughs> นะครับผมมองว่ามันดูดีมากเดี๋ยวจะหาว่าอวยกันอีกนะครับผม <laughs> อีกจุดหนึ่งนั่นก็คือส่วนของตัวรองเท้านะครับผมก็ทำออกมาได้ดูดีเช่นเคยครับผมงานนี้เป็นงานที่ใส่ใจในรายละเอียดจุดเล็กๆพอสมควรนะครับผมแต่มองข้ามรายละเอียดจุดใหญ่ๆไปก็พอสมควรเหมือนกันนะครับผมรายละเอียด detail ของตัวรองเท้าเนี่ยทำออกมาได้อย่างครบถ้วนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรองเท้าที่เป็นรองเท้าฟางนะครับก็ใส่รายละเอียด detail มาให้อย่างแน่นปึกเลยแหละนะครับดูดีและสวยงามรายละเอียดของตัวนิ้วของตัวรองเท้าของตัวเชือกรองเท้าเนี่ยครับผม detail และก็งานลงสีตรงนี้เนี่ยเขาไม่พลาดเลยนะซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมมองว่าโอเคครับผมขอบคุณที่ใส่ใจรายละเอียดตรงนี้มามากๆเลยแต่ว่าไอรายละเอียดที่เป็นรองเท้าที่มันเหมือนรองเท้าฟางเนี่ยทำไมไม่ไปทำกับหมวกด้วย <laughs> นะครับผมถ้าทำรายละเอียด detail กับแบบนี้กับหมวกเนี่ยจะเป็นอะไรที่ work มากเลย แต่ก็นั่นแหละครับผมได้แต่บท <laughs> รายละเอียด detail ตรงจุดนี้ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดูดีและก็สวยงามครับผมกลับขึ้นไปด้านบนอีกนิดนึงสำหรับตัวโมเดลตัวนี้นะ นั่นก็คือตัวธงตัวนี้ครับผมที่เป็นธงเจ้าปัญหาสำหรับตัวผมเลยนะครับ <laughs> เอารายละเอียด detail ก่อนดีกว่าเนาะรายละเอียด detail เนี่ยงานลงสีเนี่ยแม่นิดนึงครับผมเกือบดีแล้ว แต่ว่าตรงจุดเนี้ยมันเละไปสักนิดนึง <laughs> เข้าใจครับผมว่าภาพวาดภาพนี้มาจากลูฟี่ตอนที่วาดธงโจรสลัดตอนแรกๆเลยเล่มแรกๆเลยเนาะซึ่งลูฟี่เนี่ยก็วาดได้ค่อนข้างที่จะห่วยแตกพอสมควรนะครับผมนั่นก็คือรูปนี้นั่นเอง มันเป็นอะไรที่ดูเฮฮาดูฮาดีครับผมแต่พอเอามาลงอย่างเงี้ยผมก็เฮ้ยมันน่าสนใจอะ <laughs> แต่นิดนึงครับผมมันลงสีจะบอกว่าเฮ้ยก็ลงสีแบบที่ลูฟี่ลงไง มันก็ก็ใช่อะแต่ว่ามันติดอยู่นิดนึงนะ <laughs> นะครับผมส่วนอื่นทำออกมาได้อย่างดูดีนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้เลยไม่ว่าจะเป็น detail ที่เขาพยายามทำให้เหมือนเป็นผ้าขาดๆด้านข้างนะครับผมถือว่าทำออกมาได้อย่างดูดี แล้วก็ detail ตัวมัดนะครับผมตัวธงที่มัดอยู่กับตัวไม้ก็ถือว่าทำออกมาได้อย่างสวยงามนะครับผมเป็นงานปั้นที่ดูดีทั้งด้านบนและก็ตัวด้านล่างเช่นเดียวกัน อีกหนึ่งจุดที่เป็น detail ของตัวธงอันนี้นะครับผมนั่นก็คือตัวไม้ ตัวไม้ตัวนี้เฮ้ยผมมองว่า detail ที่เป็นพวกผ้าที่เป็นแบบอย่างเงี้ยครับผมเป็นงานผ้ามัดหรือว่าอะไรพวกนี้เอ้ยงานนี้ทำออกมาได้ดูดี ใส่ detail ออกมาได้อย่างสวยงาม แล้วก็มีการลงสีที่สวยงามเช่นเดียวกันครับผมงานไม้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีไม่แพ้กันนะ แต่ไอตัวธงตัวนี้ที่ผมมองว่ามันเป็นธงเจ้าปัญหา <laughs> เพราะว่าถ้าเราขาดธงตัวนี้ถ้าเราไม่มีธงอันนี้ ถ้าเราไม่มีเสาค้ำด้านล่างอันนี้ ก็จะไม่สามารถยืนได้โมเดลลูฟี่ตัวนี้จะไม่สามารถยืนได้เลยนะครับผมซึ่งผมมองว่าเฮ้ยมันน่าเสียดายแล้วรู้ไหมว่ากว่าผมที่จะถ่ายงานนี้ได้เนี่ย <laughs> ต้องปั้นกับการที่มันล้มแผะล้มแผะไปประมาณ 3 รอบได้นะครับผมเพราะว่าผมเอาพู่กันเนี่ยไปโดน แล้วมันก็ล้มแผะ ซึ่งถ้าถามว่าเฮ้ยพี่มันล้มง่ายจริงๆเหรอครับมันล้มง่ายขนาดนั้นเลยเหรอใช่ครับผมแค่พู่กันอันเดียวเนี่ยผมขยับไปโดนเนี่ย ก็ไปแล้ว <laughs> จริงๆครับผมและไอฐานอันล่างเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลย <laughs> ซึ่งก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมที่ถามว่ามันล้มง่ายจริงไหมกับอีกส่วนหนึ่งครับผมส่วนที่ขาดไม่ได้เลยนั่นคือส่วนสูงส่วนสูงเนี่ย ผมขอวัดจุดที่สูงที่สุดของโมเดลตัวนี้เนาะนั่นก็คือส่วนธงนะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณ 21 ถึง 22 cm นะครับผมก็จะสูงราวๆประมาณนั้น ส่วนตัวนี้เนี่ยได้มาจากไหนและร้านอะไรราคาเท่าไหร่ผมสารภาพตามตรงครับผมว่าผมจำไม่ได้ <laughs> นะครับผมจำไม่ได้จริงๆเพราะว่าตัวนี้เนี่ยอยู่กับผมมาค่อนข้างที่จะนานพอสมควรเลยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับงานOne Piece Magazine Figure นะครับผมดูดีและสวยงามครับใช้ได้ แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปเจ้าธงตัวธงเจ้าปัญหา <laughs> นะครับผมมาเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูคร่าวๆสักรอบหนึ่งเนาะหลายๆจุดทำดีครับผมอย่างที่ผมบอกไปหลายๆจุดทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะ work ดูดีงานลงสีรายละเอียด detail ที่เป็นงานส่วนเล็กๆเขาทำได้ดี แต่รายละเอียด detail ที่มันเป็นส่วนตัวใหญ่ๆเนี่ยอย่างตรงหมวกอย่างเงี้ยเขาทำออกมาไม่ถูกใจผมสักเท่าไหร่นะครับผมต้องเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า ไม่ค่อยถูกใจผมสักเท่าไหร่ แต่งานลงสีตรงจุดอื่นเนี่ยเฮ้ยเขาใส่ใจรายละเอียดดีอะงานเก็บซิปด้านข้างตะเข็บด้านข้างเขาทำดีนะ <laughs> แต่ก็นั่นแหละครับผมงานจุดเล็กๆเขาทำได้ดี แต่ว่าเขามองข้ามงานจุดใหญ่ไป แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดข้อเสียที่ผมมองเห็นนั่นก็คืองานธงถ้าไม่มีธงถ้าไม่มีเสาค้ำธงตัวนี้ก็จะไม่สามารถยืนได้ มันเป็นอะไรที่น่าเสียดายครับผมเพราะว่าบางทีบางคนเนี่ยที่เขาเก็บงานเนี่ยเขาไม่ได้มีพื้นที่เหลือขนาดนั้น และตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะกินพื้นที่พอสมควรนะครับผมถ้ารวมตัวธงไปด้วยเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับงานมังกี้ดีลูฟี่ตัวนี้ครับ กว่าจะรีวิวตัวนี้เสร็จล้มไปไม่รู้กี่รอบ <laughs> นะครับผมก่อนจากกันในวันนี้ครับผมก็เช่นเคยครับผมอย่าลืมดูแลเรื่องสุขภาพกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับผมกระเป๋ากางเกงทั้งสองข้าง ซึ่งเขาให้